คลังค่ะเดินหน้าใช้ Negative Income Tax คนไทยต้องยื่นภาษีทุกคน เริ่มปี 70 คัดกรองสวัสดิการแม่นยำเป็นธรรม กระทรวงการคลังค่ะได้พัฒนาฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Data Lake เพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้อยู่ในระบบเดียวกัน แก้ปัญหาการกระจายตัวของข้อมูล สวัสดิการที่มีอยู่ในหลายหน่วยงาน ข้อมูลเหล่านี้ค่ะจะถูกนำมาสนับสนุนนโยบาย Negative Income Tax ซึ่งนายลวรณ แสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังระบุว่า กระทรวงการคลังค่ะตั้งเป้าจะนำระบบดังกล่าวมาใช้ในปี 2570 โดยประชาชนทุกคนจะต้องยื่นแบบแสดงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่ว่าจะมีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องจ่ายภาษีหรือไม่ก็ตาม พร้อมย้ำว่าการยื่นแบบไม่ได้หมายถึงทุกคนต้องเสียภาษี แต่จะเป็นไปตามเกณฑ์รายได้ หากไม่ถึงนอกจากจะไม่เสียภาษีแล้ว ยังจะได้รับสวัสดิการจากรัฐตามความเหมาะสม การนำ Negative Income Tax มาใช้ นี่จะเป็นข้อมูลหลักในการจัดสวัสดิการอย่างแม่นยำ มีประสิทธิภาพสูง เป็นธรรม ลดความซ้ำซ้อน และยังช่วยดึงผู้มีรายได้ถึงเกณฑ์เสียภาษี แต่ไม่เคยเสียภาษีเลยเข้าสู่ระบบ เพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลอีกด้วยค่ะ